เดี๋ยวไหว้เรียบร้อยแล้วธูปตัวเลขค่อยจุดนะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง
เวลาจะจุดธูปตัวเลขก็
พจน์นะพาเที่ยววัดนะครับ
จะมี
วันนี้ผมก็อยู่ที่วัดบางจากนะครับ
แผนที่นะ
จังหวัดนนทบุรีครับ
ใส่รองเท้าขึ้นไปถอดชั้นบนเลยครับ
ปากเกร็ดนนทบุรีนะครับ
นั่นแหละครับ เดินตรงขึ้นไปเลย
นี่ครับ อุโบสถอยู่ด้านบนเลยนะครับ จะพาทุกคน
ด้านนี้เรียนเชิญน้องมาร่วมเป็นเจ้าภาพกระเบื้องสักแผ่นนะ
ขึ้นไปกราบ พระประธานอยู่บนอุโบสถ
ใหญ่นะครับกระเบื้องหลังคา
วัดบางจากด้านบนกันเลยนะครับ
ได้ PVC นะฮะมองดูแล้ว
ไปกันครับ
แล้วก็ ท่านใดที่ ด้านนี้เรามีน้ำ
ทุกคนครับนี่ครับ พระประธาน ภายในอุโบสถวัดบางจากครับ
เราดูใส่ได้เลยนะครับ
ภาพจิตรกรรมฝาผนังก็สวยงามมากเลยครับทุกคนครับ ไปครับทุกคนครับ วันนี้คนเยอะครับ อาจจะเก็บ
ไหว้ข้างล่างกันได้นะฮะ
บรรยากาศไปไม่ครบมากเท่าไหร่นะครับ
ก็เรียนเชิญนะ
นี่ครับ เดี๋ยวเราไปชมวัตถุมงคลนะครับ ครับส่วนด้านล่างก็จะเป็น หลวงพ่อ หนุนดวงหลวงพ่อค้ำดวง นี่ครับ
ธูปได้ผลกลางแจ้ง36 ดอก
หลวงพ่อหนุนดวงหลวงพ่อค้ำดวง
เราจะมีธูปได้จุดแล้ว36 ดอก ถ้าราหูนะครับราหูแรงสิงประจำ แรงตกวันพุธตอนกลางคืนเกิดวันพุธตอนกลางวันสุริยะภัทราคนที่เกิดราศีกรกฎมังกรราศีมีนกันราศีเมษลัคนาตุลเดี๋ยวไหว้ราหูได้เลยแต่เราควรจะ รอดโบสถ์ก่อนไหว้พระซะก่อนนะในโบสถ์นะครับน้องๆทุกคนที่มีดอกไม้เดินด้านในก่อนได้บูชาธูปเทียน บูชาธูปเทียนก่อนทางวัดก็จะทำบุญ
สามารถนำดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็
มีดอกไม้แล้ว
แก้บนก็ได้นะครับ
ดอกไม้ไม่ใช่คำว่าซื้อ
ประสงค์ที่จะบนอะไรประสบความสำเร็จแล้วก็
แนะนำให้บูชาธูปเทียน
นำ พวงมาลัยครับจะเป็นพวงมาลัยดอกมะลินะครับ
เหรียญรอบโบสถ์
แก้บนหลวงพ่อนุนดวงค้ำดวงครับ
ถือเหรียญรอบโบสถ์
นี่เลยครับ
อะไร ฟังข้อมูลไว้และฟังข้อมูลไว้ คนที่เกิดวันอาทิตย์ให้ถือเหรียญอายุ6 บาทครับคนที่เกิดวันอาทิตย์6 บาทวันจันทร์15เกิดวันอังคาร8พุธกลางวัน17พุธกลางคืน12วันพฤหัสบดี19วันศุกร์21วันเสาร์เหรียญ10 บาทนะครับ น้องๆทุกคนเนี่ย น้องๆทุกคนที่รอบเนี่ยน้องอ่านได้ไหมอ่านได้ไหม อ่านได้ไหมอ่านได้ไหมถ้าใครอ่านหนังสือไม่ได้ก็ส่งเอานะเดี๋ยวจะได้อ่านให้นะครับ จะได้อ่านให้ ดีครับ
เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยครับทุกคนครับ
นะครับธูปเทียนตรงนี้ตามศรัทธา
ครับทุกคนครับ ลงมาด้านล่างนะครับ
ถ้าเป็นชุดก็ชุดละ100นะฮะชุดละ 100
นี่เลยครับ วัตถุมงคล รุ่นรวยไม่หยุดรวยไม่หยุดจริงๆณวัดบางจากนะครับ ทำพิธีปลุกเสกเมื่อ 23 ธันวาคม 2567 นะครับ ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมปฐมนาม พระพุทโธน้อยครับนี่ครับ ก็จะอยู่ข้างล่างนะครับ จุดวัตถุมงคลอยู่ข้างล่างวันนี้ก็ ด้านบน ได้เคยถ่ายให้ทุกคนได้รับชมกันแล้วครับวันนี้ก็จะถ่ายตรงนี้ครับ
เรียนเชิญนะครับทางด้านสายบุญที่เดินมาถึง
จะอยู่ด้านล่างนะครับ พระพุทโธน้อย
ท่านใดถวายสังฆทานนะครับให้เดินตรง
คุณแม่บุญ
ไปกระโดดข้างล่างเลยครับ
เรือนศรีบุญเติม
เดินตรงเข้าไปที่
รุ่นรวยไม่หยุด
เข้าประตูแล้วก็ขวามือนะครับพระคุณเจ้าจะอยู่ตรงด้านในนะ เดินผ่านท้าวเวสสุวรรณ
เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับ โอ้นี่ครับทุกคนครับ จะเป็นท้าวเวสสุวรรณครับ
ใคร ตรงนี้นะครับใครตรงนี้นะ
ท้าวเวสสุวรรณ รุ่นปลดหนี้ครับวัดบางจาก
แล้วก็ เรียนเชิญสายบุญนะครับไหว้พระเรียบร้อยไหว้ท้าวเวสแล้วก็ขอเรียนเชิญมาร่วมเป็นเจ้าภาพกระเบื้องกัน
2565
สักหนึ่งแผ่นนะฮะกองบุญละ100 บาทนะครับสำหรับกระเบื้อง มุงศาลา
ราคา
ประชาสัมพันธ์หลังใหม่ของแม่ชีบุญเรือน
200 อ๋อนี่200ครับตรงนี้ 200 นะครับ
ดวงบุญเติมนะฮะก็ขอเรียนเชิญที่โต๊ะได้เลยนะครับ
ท้าวเวสครับท้าวเวสสุวรรณ ตัวนี้คือ130ท้าวเวสกระไหลทอง
สายบุญท่านใดที่มานะครับด้านหน้าตรงนี้ก่อนเลยนะครับจุดแรกนะฮะ
นี่ 200 ครับ ท้าวเวสรุ่นปลดหนี้200 บาท ว่าด้านล่างครับด้านล่าง100ครับท้าวเวสครับรุ่นปลดหนี้นะครับ รุ่นปลดหนี้ นี่เป็นเหรียญครับเหรียญรูปไข่ครับรูปไข่ เหรียญ
ยินดีต้อนรับนะครับเชิญท่าน
มหายันท้าวเวสสุวรรณ
ไปไหว้นี้ก่อนนะครับจุดแรกนะไปไหว้พระอุโบสถชั้นสองก่อน
รุ่นปลดหนี้ครับวัดบางจาก
ขึ้นไปไหว้ข้างบนก่อนเดี๋ยวพระคุณเจ้ายังไม่เจอ
นี่ครับท้าวเวสองค์ใหญ่ครับ
เดี๋ยวไปบูชาธูปเทียนด้านหน้า
2,999 นะครับ
บูชาธูปเทียนตรงนั้นนะครับธูปเทียน
มีสองสี
ใครที่ยังไม่ได้ไหว้พระอุโบสถชั้นบนนะครับขึ้นไปก่อนนะเดี๋ยวพระคุณเจ้าด้านบนจะไม่เจอแจ้งลำบากแล้วลงมาไหว้ข้างล่างกัน
โอ้ปิดตา กระตุดเงิน ปิดตากระตุดทองดำ 1,999 ครับ มีกระตุดเงินกับกระตุดทองดำนะครับ 2,999 กระตุดทองคำก็ตุดทองคำตุดทองคำน่าจะ 2,999 นะครับกระตุดทองคำ กระตุดเงิน น่าจะ 1,999 นะครับ หลวงปู่เอี่ยมปฐมนาม ปิดตาพระปิดตาครับรวยไม่หยุด นี่ครับทุกคน ส่วนตรงนี้ หลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวด หน้าเลื่อนหลังหนุน รุ่นเสาห้ามหาเศรษฐีครับโอ้วัดบางจากครับ แต่เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ200 บาทนะครับครับ200 บาท หลวงปู่ทวดกระไหลทอง200 บาทเหมือนกันครับ นี่ครับ ปิดตาพิมพ์หนึ่ง ครับ ปิดตาพิมพ์หนึ่งหลวงปู่เอี่ยมปฐมนาม รุ่นรวยไม่หยุดครับนี่ครับ ราคา 499พระปิดตาพิมพ์สอง หลวงปู่เอี่ยมปฐมนามครับนี่ครับ ก็ราคา 499 เหมือนกันครับ ทุกคนครับ นี่ครับ พิธีเจริญจิตภาวนาอธิษฐานจิตวัตถุมงคล หลวงปู่ศิลาสิริจันโทครับ รุ่นรวยไม่หยุดรวยไม่หยุดจริงๆครับอ๋อนี่ครับ นำเลิก23 ธันวา 67นี่ครับ ตรงนี้ 499 คุณแม่บุญเรือนโตบุญเติมครับโอ้รุ่นโอ้นี่ครับพุทโธน้อยครับ พุทโธน้อยครับพุทโธน้อยนี่ครับ พระพุทโธน้อย พิมพ์เล็ก คุณแม่บุญเติม เอ้ยคุณแม่บุญเรือนโตบุญเติม คุณแม่บุญเรือนนะครับ 399 พระพุทโธน้อยพิมพ์เล็กพิเศษ รุ่นพิเศษ 499 ครับ คุณแม่บุญเรือนโตบุญเติมนะครับพระพุทโธน้อยนี่ครับ 499 พระปิดตาพิมพ์หนึ่งพิเศษ ฝังกระตุดทองแดง
เรียนเชิญนะครับท่านใดที่
โอ้นี่ครับ
ไหว้พระเรียบร้อยท่านกดใส่รองเท้าขึ้นไปเผาข้างบนได้เลยนะครับไม่ต้องถอดไว้ข้างล่างนะ
999 ครับ หลวงปู่เอี่ยมปฐมนาม ปิดตารวยไม่หยุดครับนี่ครับ
เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญ สายบุญนะครับ
999 ด้านล่าง
ก็อนุโมทนาสาธุท่านที่ร่วมก่อสร้างเจ้าพระป่าหน้าพระเวทนะ
499ครับ พระปิดตา
วันนี้ร่วมบุญที่10 บาทก็ขอพระป่าบุญนี้4
หลวงปู่เอี่ยมปฐมนามครับ
ล้านนะครับเรียนเชิญนะครับใครที่
มี
ไหว้พระเรียบร้อยแล้วอยากจะร่วมเป็นเจ้าภาพกระเบื้องก็ขอเรียนเชิญได้นะฮะ
ต่อเงิน พญาต่อเงินคำดวงพญา
กองบุญละ 100 บาทนะครับก็ขอเรียนเชิญครับ
ต่อทองหนุนดวงครับเสาห้ามหาเศรษฐีวัดบางจากครับ นี่ครับ299นะครับ พญาต่อเงินต่อทองรุ่นเสาห้ามหาเศรษฐี หนุนดวงค้ำดวง999นะครับ นี่ครับ โอ้อันนี้เป็น ยันครับยันที่ถักเป็นเส้นๆนะครับ แขวนหน้ารถก็ได้นะครับ100 บาท ผ้ายันรุ่นหนึ่งรวยร้อยล้านบารมี เกสาโล สิริจันโท พุทธิคุณ นี่ครับ299ครับผ้ายัน ส่วนด้านล่าง100 บาทนะครับ ของหลวงปู่ทวด นี่ครับ ด้านล่างเลยนะครับนี่100 บาทครับ พระเศรษฐีนวโกรุ่นเสาห้ามหาเศรษฐีครับ วัดบางจาก100 บาทครับ ส่วนด้านล่างนี้100นะครับนี่ครับห
นั่งถึงที่ก่อนเรียบร้อยแล้วที่เขาจะหันหน้าหา
ลวงปู่ทวดก็ 100 บาทนะครับ
ให้อธิษฐานขอยกบุญนี้ให้แก่ข้าพเจ้า
ครับ
พูดตัวเองก่อนนะยกบุญให้ตัวเองก่อนแล้วค่อยอุทิศให้ตัวเองเนาะแต่มีเจ้ากรรมนายเวรเนาะ
เห็นแล้วนะครับ ตรงนี้ โอ้ อันนี้ไม่มี ล่าง ตรงนี้ก็หลวงปู่ทวดนะครับ พร้อมกรอบตั้งหน้ารถเลยนะครับ299นะครับนี่ครับ หลวงปู่ทวด กรอบแก้วโลหะ ตรงนี้199นะครับนี่ครับ
เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวท่านจะได้หันหน้าหาหลวงนะ
หลวงปู่ทวด ตั้งหน้ารถเลยนะครับ
ให้ครอบครัวก่อนทำไมถึงไม่ทำบุญ
น้ำมนต์เศรษฐีนาคาโอ้59ครับ นี่100ครับ100หลวงพ่อคูณครับ ส่วนด้านล่าง ใส่ครับใส่999นะครับ นี่ครับ วัตถุมงคลพระปิตาหลวงปู่เอี่ยมปฐมนาม พิมพ์ตะภาพเนื้อผงพันล้าน พระพุทโธน้อยพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ คุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมเนื้อผงพันล้าน
อย่าลืมนะครับหลวงพ่อโตด้านนี้นะครับลูกค้าโตได้เลยหลวงพ่อโตตรงนี้นะก็จะสร้างหลวง
หลวงปู่ศิลา ได้เมตตาตั้งชื่อ รุ่นให้ว่ารุ่นรวยไม่หยุดรวยไม่หยุดจริงๆมวลสารพันล้านนี่ครับ
วัดตลาดน้ำของเรานะครับ
นี่ครับ ครับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ
เรียนเชิญนะครับที่เป็นเจ้าภาพกระเบื้องได้นะครับ
ขอบคุณนะครับที่เข้ามา ติดตามรับชมนะครับ
ชื่อนะ
ไว้พบกันใหม่ คลิปหน้านะครับขอบคุณมากครับ
จะได้เปลี่ยนนะครับ